โควิดนะครับ ไม่ได้ป้องกันตายด้วยพี่น้องนะครับถ้าติดเชื้อ นะครับปอดบ่ลงเชื้อนะครับเป็นกับบ่เป็นไม่ตกเราจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับหากเราปอดนะครับแล้วก็มีอาการรุนแรงนะครับเป็นจำนวนหลายการเปิด walk in นะครับซึ่งวันนี้เราจะเปิดให้ 1,000 คิวเพราะฉะนั้นนะครับในวันจันทร์ที่ 25 นะครับครั้งละ 20 คนนะครับครั้งละ 20
สังเกตอาการ30 นาทีนะคะเจอค่ะ
เจ็บบ่
11:10 นาทีแล้วลูก
ครับผม ขอบพระคุณนะครับท่านรักษาการรองผู้อำนวยการเราเชื่อเสมอว่าเบื้องต้นของการติดเชื้อ การล้างมือมีกี่ขั้นตอนอันไหน เอารางวัลอันนึงก็พอ นะครับถ้าไม่ได้เรียนออนไลน์ที่โรงเรียนเป็นยอตอบไม่ได้นะครับแสดงว่ายกเว้นพระภิกษุนะครับที่พยาบาล คุณยาย แมสสีส้มผัดว่า ป้า ใส่แมสสี
สังเกตอาการ30 นาทีนะคะเจอค่ะ
เจ็บบ่
11:10 นาทีแล้วลูก
เจ็บบ่เจ็บบ่ เข็มแรก
มันหนักท้องมาแล้วค่ะ มันหนักท้องแล้วมันเจ็บปวด
การพยาบาลและก็ตัวแทนสภาการพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์
ถึงเราจะยังไม่ป่วยแต่เรามาสร้างภูมิคุ้มกันไปด้วยกันนั่นก็คือการรับวัคซีนหมวกคลุมผมถุงคลุมรองเท้าซึ่งมีความ
แล้วการดำเนินชีวิตการทำมาหากินของพวกเรานะคะท่านเป็น องค์อุปถัมภ์วิชาชีพพยาบาล
ของเต็มแค่ทั่วทั้งจังหวัดนะคะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะคะก็ได้นำเรียน
เจ้าหน้าที่ ที่มาปฏิบัติงานในวันนี้นะครับ
ข้อมือ ทำประจำที่เชื้อโรคเยอะสุด จุ่มจุ่มแล้วถูก ฝ่ามือท่านเอียงซ้าย
โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับได้ประกาศ Walk in ก็คือสามารถเดินเข้ามารับวัคซีนได้โดยไม่ต้องนัดนะครับ โดยจะฉีดให้ในบุคคลที่อายุ 18 ปีขึ้นไป ทุกคนที่มีความประสงค์อยากฉีดวัคซีน เบื้องต้นอยากให้เป็นชาวอำเภอเมืองก่อนนะครับเพราะว่าการแบ่งวัคซีนของจังหวัดเราจะแบ่งเป็นอำเภอ แต่ถ้าท่านไหน อยู่อำเภออื่นก็จริงแต่ถ้าทำงานเป็นประจำที่นี่แล้วนะครับเช่นมาขายของในตลาดประจำหรือมารับราชการที่อำเภอเมืองประจำเราก็จะฉีดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นความสะดวกในการเดินทางนะครับยังไงก็วัคซีนที่เราฉีดให้ จะเป็นซีโนแวคเป็นเข็มที่1ครับแล้วก็เข็มที่2จะห่างไป3สัปดาห์จะฉีดเป็นแอสตราเซเนกานะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่ถือว่าเป็นวัคซีนสูตรที่รัฐบาลกำหนดนะครับส่วนในภายภาคหน้าจะเป็นสูตรไหนคงต้องรอประกาศนโยบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ความมั่นใจนะครับว่าวัคซีน สูตรไขว้นี้เป็นวัคซีนที่ได้ประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็ สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ถึงแม้ไม่ 100% แต่ถ้าติดเชื้อแล้วป้องกันเสียชีวิตได้ 100% เลยนะครับยังไงการฉีดวัคซีนจะเป็น เรียกว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะป้องกันโรคและจะทำให้โรค โควิด -19 เนี่ยหมดไปจากประเทศของเราหรือเบาบางลงมากที่สุดยังไง ทุกท่านหลังกลับไปบ้านแล้วนะครับอยากให้ไปเชิญชวน คนที่อยู่ในร่วมบ้านนะครับหรือว่าบ้านใกล้เคียงก็แล้วแต่หรือคนที่เรารู้จักนะครับเชิญมาฉีดวัคซีนได้เลยนะครับโรงพยาบาลจะเปิดทุกวันในเวลาราชการนะครับแล้วก็ยินดีจะให้บริการทุกคนนะครับที่ไม่มี ข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับ